สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผมนะครับวันนี้นะครับผมเดี๋ยวพามาเบิ่งนะครับ เป็นตัว 3036E ครับ เป็นรถมือสองครับผมนะครับ สภาพงามๆเลยครับผม นะครับ อันนี้นะครับผม นะครับ อุปกรณ์จะได้3อย่างนะครับ มี ใบมีดนะครับ เป็นของ Green System ครับ ส่วนผานนะครับเป็นของ TMT นะครับ5จานนะครับใบ22 5จานใบ22นะครับผมนะครับ แล้วก็เป็นโรตารี่นะครับของอย่างเนาะ เดี๋ยวเด้อ นะครับโรตารี่จะเป็นของสยามนะครับอินพลีเมนต์นะครับ เมตร65นะครับผม นะครับ เดี๋ยวพาชมรอบรถครับ เนี่ย กำลังแห้งๆครับผม นะครับ สีโลถลอกนิดหน่อยครับแต่เก็บสีให้ได้ครับผมนะครับถ้าลูกค้าพร้อมจบนะครับเก็บสีให้ได้นะครับ สีหน้าก็ยังแห้งๆนะครับผมนะครับยังบ่ทันเยิ้มนะครับ แต่สีก็ยังงามๆอยู่นะครับสียังงามอยู่ แต่ตรง พวกนี้นะครับถลอกนิดหน่อยนะครับพวกสีใบมีดนะครับรถใช้งานนะครับเป็นเรื่องปกตินะครับ ถลอกก็เก็บสีให้ได้ครับนะครับผม รถคันนี้ก็เป็นรถหน้าน้ำนะครับผมนะครับเบิ่งจากตัวนี้นะครับผมมีคราบดำๆนะครับผม เป็นคราบ พวกขี้โคลนนะครับผม นะครับล้อ ถลอกนะครับถลอก นะครับแต่สีพวกนี้นะครับ ยังโอเคอยู่ หลังคาก็บ่แตกนะครับหลังคายัง งามๆครับหลังคายังงามๆอยู่ เนาะอุปกรณ์ได้3อย่างครับได้ ครบชุดเลยนะครับผมพร้อมใช้งานนะครับ เนาะ เลขไมล์คันนี้ผมบ่แน่ใจนะครับว่าเท่าใด เดี๋ยวส่วนเลขไมล์เดี๋ยวผมดูอีกที่หนึ่งนะครับผม นะครับเลขไมล์ สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้เลยนะครับผมนะครับเดี๋ยว ไปอีกอันหนึงนะครับผม50แรงนะครับคันเก่าคันเดิมนะครับ50แรง นะครับหลายคนนะครับ บ่หลายคนหรอกผมเลื่อนมาเห็นคอมเมนต์หนึ่งนะครับเมื่อคืนนี้นะครับก็เลยเดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังนะครับ เป็นหยังนะครับ50แรง เพิ่นว่าเป็นหยัง50แรงคือ เป็นรถมือสอง ไวแท้นะครับหลายแท้นะครับก็บ่หลายครับตอนนี้ก็หายากครับรถมือสองตอนนี้มีบ่กี่คันนะครับตอนนี้ก็มีอยู่คันเดียวนะครับที่เป็นรถมือสองนะครับเนี่ยคือจังซี่นะครับ รถนะครับผมบ่ว่าแต่ยี่ห้อใดครับ ที่มาเป็นมือสองนะครับ หนึ่งแหละนะครับปัจจัยหลักก็คือมาจากการที่ลูกค้าบ่จ่ายงวดนะครับผมนะครับตัวนี้ ก็คือปัจจัยหลักนะครับ ที่มาเป็นรถมือสองนะครับ เนาะ อันนี้ก็ฝากให้ เข้าใจนะครับผม บ่แม่นรถบ่ดีนะครับ เป็นทุกรุ่นครับ บ่ว่าแต่ยี่ห้อใดครับรถบ่จ่ายงวดเขาตามยึดเบิดครับผม นะครับ เขาตามยึดมาเป็นรถมือสองเบิดนะครับบางคันมันสภาพได้ดีนะครับ บางคนนะครับออกไปแล้วนะครับ ในปีหนึ่งบ่ใส่งวดเลยก็มีนะครับ ดาวไปใส่งานซื่อๆนะครับงวดบ่จ่ายก็มีนะครับ ก็เลยต้องกลายมาเป็นรถมือสองครับ บางคันก็สภาพงามๆครับพี่น้อง บางคันก็บ่งามปานใด เนาะนี่ก็เอาไปตามความจริงนะครับผมนะครับ หาที่เรื่องถือคันงามก็งามครับผมนะครับคันบ่งามก็บ่งามไม่ดีแหละนะครับ บางคันมาน้ำเดิมก็งามงามครับผม นะครับ มาน้ำเดิม แทบจะบ่ต้องเฮ็ดหยังเลยนะครับเปลี่ยนถ่ายของเหลว นะครับ อย่างเดียวพอนะครับ ส่วนของสีเนี่ยบ่ต้องเลยนะครับผมนะครับ บางคันเนาะอันนี้ใส่เข้ามาบางคันนะครับ บางคันนะครับ ก็มีคันนี้ครับตอนนี้นะครับ ราคา575,000นะครับ แล้วก็36แรงนะครับ คันที่ผมถ่ายไปเมื่อกี้ก็ราคาก็อยู่ประมาณ400,000นะครับ420,000 430,000นี่แหละนะครับ ผม นะครับ เข้ามา คุยนะครับ หรือสอบถามได้นะครับ ผมเนาะอุปกรณ์ส่วนมากจะเป็นครบชุดครับ ครบชุดเนาะสองคันนี้ครบชุด แต่ บางคันเนาะอาจจะ มาแต่ตัวรถคือจังคันนี้นะครับ มาแต่ตัวรถอย่างเดียวนะครับ บ่มีใบมีดนะครับ บางคันก็มาแต่ใบมีดจังซี่นะครับ75ก็มาแต่ใบมีดนะครับ มาแต่ใบมีดบางคันก็มาแค่ใบมีดผานนะครับแล้วแต่คันนะครับ แต่ส่วนมากตอนนี้จะนำ อุปกรณ์ครบชุดมานะครับ คือลูกค้าซื้อไปกับพร้อมใช้งานนะครับ จะเอาเป็นแบบครบชุดมาเลยนะครับ คันนี้ก็งามนะครับ ผมงามอยู่นะครับ ดาวได้ผ่อนได้ครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ลูกค้านะครับ อาจจะบ่เข้าใจนะครับ ว่าการผ่อนนะครับ มันผ่อนยังไงนะครับ ก็รถมือสองครับขึ้นอยู่กับ เจ้าของคนเก่านะครับเพิ่นดาวไปมันใส่งวดจักปีนะครับเฮาก็เหมือนเฮามาผ่อนต่อครับผมหาเพิ่นออกไปได้ปุ๊บเพิ่นได้2ปีนะครับเหมือนระยะเวลา6ปี เพิ่นออกไปนะครับใส่งวดได้แค่2ปีแล้วก็ถือยึดที่เหลือนะครับ คือ4ปีนะครับ ลูกค้านะครับ มาซื้อนะครับเหมือนซื้อต่อครับผมนะครับเฮาก็ไปผ่อนต่ออีก4ปีนะครับจังซี่นะครับ ผมเนาะแต่ก็ดาวได้นะครับ ดาวได้ ดาวก็อาจจะ สูสีนะครับรถใหม่นะครับ แต่งวด ก็น่าจะถูกกว่านะครับ บางคันเนาะบางคันอาจจะแพงกว่าก็มี นะครับ แต่รวมๆแล้วก็ ก็คือตามที่ผมว่าเนาะลูกค้าเพิ่นออกไปได้จักปีเฮาก็มาผ่อนต่อจั่งซี้นะครับ ส่วนสำหรับรถใหม่ก็ ดาวน์ประมาณพอๆกันครับพอๆกันต่างกันนิดหน่อยนะครับแต่ จะมีเงินซอยดาวน์ให้ นะครับส่วน รถมือสองจะบ่มีนะครับผมนะครับลูกค้าจ่ายเต็มตรงนี้นะครับ ลูกค้าจะต้องจ่ายเต็ม ส่วนรถใหม่นะครับรถใหม่ก็มีเงินซอยดาวน์เข้ามาให้นะครับ มาซอยนะครับ กับของแถมนะครับแต่ส่วนรถมือสองอาจจะบ่มีของแถมเนาะ อาจจะแถมเป็นพวกไฟนะครับพวกไฟพวก ด้ามต่อ control จั่งซี้นะครับผม นะครับ ตัวนี้ก็ แถมได้บ่หลายนะครับรถมือสองนี่ อาจจะเป็นแถมพวกเสื้อนะครับประมาณนี้นะครับ อันนี้เนี่ยอาจจะแถม กระบอก พวกอัจจระบีนะครับหรือชุดจระบีเนาะแล้วแต่ ละคันเนาะถ้าเป็นเงินสดก็อาจจะแถม ได้อยู่นะครับอาจจะแถมได้ก็บ่หลายเท่าที่ควรเนาะครับบ่ อาจจะบ่เท่ารถใหม่จังซี้เนาะตัวนี้ก็ฝากให้ FC หลายคนนะครับเข้าใจนะครับผมมาอธิบายในเรื่องของรถมือสองนะครับรถมือสองเพราะว่าผมเห็นเรื่องไปเห็นนะครับเมื่อคืนนี้ก็เลยมาบอกฟังนะครับเพิ่นว่าเป็นหยังสองรุ่นนี้นะครับใส่เข้ามาสองรุ่นนี้36กับ50นะครับเป็นหยังคือมี มือสองแต่รุ่นนี้นะครับบ่ได้มีแต่รุ่นนี้ครับมีทุกรุ่นแหละนะครับผม รุ่น100รุ่น95นะครับมีเบิดนะครับเพราะว่าหยังหนึ่งคือลูกค้านำออกไปใช้งานแล้วแต่บ่จ่ายงวดนะครับเฮาก็ต้อง ตามเงื่อนไขครับผมนะครับ ตามเงื่อนไข เราก็ต้องทำการยึดนะครับผม ยึดนะครับบ่ว่าแต่รุ่นใดครับทุกคือกันทุกรุ่นครับ มาเป็นรถมือสองได้จังใดก็คือนี่แหละครับงวดบ่จ่ายนะครับ <laughs> อันนี้ก็บ่ได้ว่ากันเนาะมันบ่ทันเนาะตัวนี้ก็เข้าใจลูกค้านะครับผมนะครับบางที่เศรษฐกิจบ้านเฮานะครับมัน ก็จั่งซี้ล่ะเนาะยิ่งมาโควิดนะครับผม นะครับ ก็เศรษฐกิจก็บ่ค่อยดีปานใดนะครับเนี่ยบางทีมันบ่ทันอันนี้ก็บ่ว่ากันครับเข้าใจครับผมเข้าใจ นะครับบ่ว่าแต่รุ่นใดครับ เราบ่นำไปจ่ายเขานะครับเราก็ต้องตามยึดนะครับผมนะครับ ยี่ห้อจอห์นเดียร์นี่รถมือสองก็บ่ค่อยมีปานใดเด้อครับผมนะครับ อึดอยู่นะครับอึดอยู่ ถ้ามีมาก็โดนๆเทื่อครับคือจั่งนี้ รอมา2เดือนนะครับ2เดือน3เดือนจั่งมีมาคันหนึ่งซี้นะครับผมนะครับ เนาะประมาณนี้ครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยครับผมนะครับ36แรงนะครับ50แรง40แรงนะครับผมมีทุกรุ่นแหละนะครับผมตู้แอร์ก็มีพู้นนะครับ พู้น เนาะเดี๋ยวมื้อหลังค่อยไปรีวิวครับผม ครับสำหรับท่านใดนะครับที่ มาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผมกด Subscribe กันนำแน่นะครับและที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับ ช่วยกันกดติดตามให้ด้วยครับผมนะครับ ท่านใดอยากให้รีวิวหยังนะครับก็ สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยครับผมนะครับเดี๋ยวสำหรับหัวเกียร์ได้ที่เนาะ หัวเกียร์ดามต่อนะครับเดี๋ยวผมจะรีวิวให้อีกคลิปนึงเนาะ สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับก็โทรมาสอบถามเลยครับ ราคาบ่แพงครับผมนะครับแล้วก็ แอดไลน์เข้ามาก็ได้ครับผม แอดไลน์ mtb6578 นะครับ หรือแอดไลน์ตามเบอร์โทรก็ได้ครับ 080 นะครับ 282 9258 นะครับ หรือจะเป็นเฟสบุ๊คก็เสี่ยน้อยร้อยล้านนะครับผมนะครับ เดี๋ยวผม ทิ้งไว้ใต้ลิงก์ให้นะครับผมนะครับ ก็ ทักเข้ามาสอบถามนะครับผม จะได้ดามต่อนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นพวก 40 แรง 50 แรงนะครับ พวกรถ 55 65 75 นะครับ พวกนี้ คอนโทรลมันจะสั่นนะครับ เราต้องต่อเนาะ เดี๋ยวจะรีวิวหน้าตาให้เบิ่งนะครับผม คลิปหน้าเนาะ ท่านใดที่สนใจ 36 แล้วก็ 50 สองคันนี้นะครับ รถมือสองก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยครับผมเนาะ โทรเข้ามาได้เลยครับ ท่านใดที่หาอยู่ก็ด่วนๆครับผมนะครับ โทรไวก็ได้ไวครับ <laughs> นะครับ บางทีก็ ไปเร็วมาเร็วนะครับผม ส่วนมากไปเร็วมาเร็วนะครับ เนาะ ประมาณนี้ครับผมนะครับ สำหรับท่านใดที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดติดตามให้กันนำด้วยครับผมนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับ อยากให้รีวิวหยังก็สามารถนะครับ คอมเมนต์เข้ามาได้ครับผมนะครับ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ